คือมาตราดอย่าแอบมาครับ เพราะที่นี่มี miracle กับ unseen มากมาย แล้วท่านอยากจะรู้จริงๆท่านต้องมาหาเจ้าที่เจ้าทาง วันนี้รู้ค่าพลังงาน
มาถูกแล้ว
แอบมา ก็เลยไม่รู้ยังไม่รู้ว่าพระดำน้ำอยู่ตรงไหนเลยท่านรู้ว่าป่าชายเลนผมมีป่า4ป่าท่านรู้ไหมว่าชาวบ้านที่บ้านไม้ลู่เนี่ยเขามีแป้งเท้ายายม่อม กิโลละ400กะปิที่ดังที่สุดของจังหวัดตราดยี่ห้ออะไรแอบมาไง
เอาหน้าตอนนี้เราจะไม่แอบมาแล้วแต่เราจะต้องไปหาเจ้าบ้านก่อนพาเราเที่ยว
ใช่ ถูกต้อง
นะคะ
ท่านคิดถูกแล้วล่ะ
วันนี้เมืองตราดมีอะไรที่มากมายกว่าที่เราเคยรู้จักค่ะโดยเฉพาะที่เรือนจำแห่งนี้นะคะเที่ยวเรือนจำ1วันได้อะไรมากกว่าที่คุณคิด แต่ถ้าอยากจะทราบว่าภายในเรือนจำแห่งนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและพลังงานอย่างไรนะคะติดตามในรายการรู้ค่าพลังงานของเราด้วยค่ะทุกคืนวันพฤหัสบดีนะคะเวลาประมาณ 5:53 น.ทางช่อง 3 HD กด 33 นะคะเราก็จะมีคลิปนะคะย้อนหลังรวมทั้งภาพเบื้องหน้าเบื้องหลังออกทาง Facebook ของรู้ค่าพลังงานด้วยวันนี้ต้องขอขอบคุณพ่อเมืองตราดนะคะที่มาเรียกว่าเหมือนมาเซอร์ไพรส์จริงๆให้พวกเราได้มาพูดคุยแล้วก็ได้เห็นเรื่อง unseen
เขาเรียกว่า เจอกันโดยบังเอิญ
ใช่ค่ะอีกไม่นานค่ะเราจะได้กลับมาที่นี่อีกโดยมีพ่อเมืองพาเราเที่ยวกันอย่างจุใจไม่เที่ยวไม่ไปไม่รู้โดยเฉพาะที่เมืองตราดแห่งนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ